ของคุณบางอ่อน โพนสุวรรณนะครับที่ท่านโหน้อยเปิดนะครับท่านสตน้อยเปิดนะครับ
สำหรับไฟค่ายอื่นนะครับที่
บรรยากาศดีดีเนาะมื้อนี้เนาะ บรรยากาศดีดี
พร้อมที่ทำการทำการเลยนะครับเด้อ
พี่น้อง ไฟแสนมหาเทพพี่น้อง
ผู้นำเข้านะครับว่าบั้งไฟไม่มีหลาย
บั้งไฟแสนมหาเทพทั้งฐานนี่เนาะ
นะครับเป็นบั้งไฟสามฐานจุดก็จริงนะครับแต่ว่าเมฆดำดำหนา
งานบุญบั้งไฟ
นะครับ
บ้านนาโพ ตำบลโพธิ์ทองอำเภอเสลภูมิ
ฝ่ายธุรการนะครับตามหาหางนี่ก็ถือว่า
ปีหกแปดเนาะพี่น้องปีหกแปด
นะครับการที่อยากลำบากนะครับเนื่องจากว่าลม
อยู่ทั้งฐานคือมหาเทพครับมหาเทพ
นะครับกับไปทางทิศทางของเมฆนะครับ
ทีมงานกำลังมัดหางอยู่ครับ ยังบ่ทันใส่ต่อพี่น้องกำลังมัดหาง
ฐานว่างครับฐานว่าง
กำลังมัดหางอยู่เนาะบั้งไฟมื้อมื้อนี้มี
ล่าง
สาม
ลงลงออกมาเลย
มีสามฐานพี่น้องมีสามฐานเนาะ
สี่สิบบังบ่หรือมีสาม
มื้อนี้บั้งไฟหลายพี่น้องอยู่นาโพเนาะ
กรรมการจัดการ
เป็นประเพณีบุญบั้งไฟเนาะตำบล ตำบลโพธิ์ทองอำเภอเสลภูมิพี่น้อง
มารับเอากองเขานะครับ
ทีมงานมหาเทพเนาะ
อย่าว่าท่าน
สำหรับพี่น้องที่เสวนากันนาฐานแล้วนะครับอย่าบอกเลยเด้อครับเด้อว่าเป็นการเสียเวลาเขาจะได้เป็นนะครับทำการปล่อยของไฟ เพื่อบ่ให้เสียเวลานะครับในช่วงนี้ก็ถือว่า เป็นเกินบายไว้แล้วนะครับ
บั้งไฟสี่สิบกว่าบั้งเนาะพี่น้องมื้อนี้บั้งไฟล้านก็หลายเนาะ
แจ้งเป็นถึงเวลาเลยนะครับเด้อ
อยู่ทางฐานคือมหาเทพครับ
ฐานที่หนึ่ง นะครับ ของมหาเทพ
ทีมงานกำลังมัดหางเนาะ
ของคุณมานอนนะครับ บ้านนี้เสียงท่านสส ท่านสสเอา
เอ่อมาจากบังครับมื้อนี้มหาเทพ
แปดบังค่ะ
ฮะ
มหาเทพสิบค่ะมหาเทพแปดหอสิบบัง
อ๋อเอามาบ้านเฮาจากบังครับ
แม่นแม่ค่ะ
แม่นบ่
แม่ค่ะอยู่บ้านนี้นะคะ
โอ้ จากบังบังที่ใดครับเนี่ย
บังที่สองค่ะ
อ๋อครับผมครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องเนาะบังที่สองบังที่แรกขึ้นแล้วมันบ่
ขึ้นแล้วค่ะ
ได้เท่าไหร่ครับ
ไม่แน่ใจจำว่าได้
สามร้อยกว่าบ่
สำหรับพี่น้องบ้านนาโพนะครับบอกคณะกรรมการหมู่บ้านบอกสนับสนุน
ครับผมครับผมเดี๋ยวมาติดตามบังนี้เนาะ พี่น้องเพราะว่าแปดบังเขาไหมเนาะ ใส่ต่อพี่น้องใส่ต่อแล้ว
นี่เพิ่นบ่ให้เล่น การพนันอยู่ฐานสองนี่
ใส่ต่อแล้วเนาะ
เชิญ นี่บ่มีคนเล่นบ่คนอยู่ฐานสอง ไปจ้า
ใส่ต่อพี่น้อง มื่อนี้มหาเทพน้องเขาแปดบังแล้ว
มหาเทพเขามาแปดบัง
เอออยู่เดี๋ยวอยู่เรื่องบังหนึ่ง
กรรมการหมู่บ้าน พี่น้องบ้านนาโพนะครับ ที่คนเอาเขามาส่งเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆ นะครับ
ทางใส่ต่อพี่น้องเนาะ ทีมงานใส่ต่ออย่างเร็วอย่างไวเลยเนาะ ใส่ต่อแล้วก็มัด มัดต่อพี่น้อง
โอ้ยทางกองอำนวยการกระทรวงคุณแม่เอาเขามาส่งเนาะ อันผู้วัยรุ่นยางเร็วๆนั่นบ่มีบ่ อืม
อืม
บ่เลยตนเล่าเนี่ยจักหน่อย
กำลังมัดหางล็อกหางพี่น้องเนาะใส่ต่อเรียบร้อยแล้ว ทีมงานกำลังทยอยกันลงมาเนาะ กำลังทยอยกันลงมาจากฐาน สายฝน
พี่น้องขยับเลยครับขยับเลย ช่างเพิ่นบอกว่าบ่ค่อยสมบูรณ์เด้อบั้งไฟบางนี้เพิ่นมาบอกผม เพื่อความปลอดภัยเด้อพี่น้องขยับออกไกลๆ
ไฟบ่สมบูรณ์พี่น้องเอามาเบิ่งผลงานกันเนาะ ไฟบ่สมบูรณ์ถอยไกลๆเพื่อความปลอดภัยเนาะพี่น้อง บรรยากาศงานบุญบั้งไฟ คนหลายๆพี่น้อง นี่เขาก็เริ่มเขาก็เริ่มต้นนะพี่น้องนี่ ก็เริ่มต้น
นะคะจัดทุกปีแล้วก็เป็นบุญประเพณีที่สร้างความ
ทีมงานลงมาแล้วพี่น้อง ทีมงานกำลังมา
นะคะสมัครสมานสามัคคีให้พี่ให้น้องนะคะแล้วก็สร้างนะคะซอฟต์พาวเวอร์นะคะเม็ดเงินสะพัดนะคะไม่ว่าจะเป็นการขายของไม่ว่าจะเป็นการนะคะขบวนแห่บั้งไฟเศรษฐกิจดีนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว
บ่ายแม่น้อยธรณีเนาะ
ครับขยับปลอดภัยครับเชิญ บั้งไฟรุ่นด่านที่หนึ่งเป็นของทีมงานมหาเทพ ด้วยการนำเข้าของคุณผู้ของครอบครัวคุณบางอ่อนมูลสุวรรณพระนครินทร์มูลสุวรรณ ขอให้บั้งไฟของเพิ่นขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆขอให้ทีมงานจงโชคดีโชคหมาน สามสองหนึ่งไป แบบไหนดันไปลูกดันไปดันไป ไป
ไปรับไป
เอา ตึงตึงแล้วไปอ่อนยอดเด้อ เบิ่งกันไปครับราคาไม่สูง เกือบแปดสิบ หมวกสามร้อยยี่สิบเบิ่งกันไปก่อน เบิ่งน้ำกันรุ่นน้ำกัน ไหลลึกไปบ่
ดันไป
ยังบ่ทันได้เวลา ตรงคอหางนี่มีรอยเนาะ
ปลาไหลเข้ามาใส่แล้ว ปลาคอนยังไง
เหยียบเลี้ยว นี่ไกลกลุบไกลเกิน
ปลาใหญ่ไหลเข้ามาใส่แล้วพี่น้อง
เอาไปบางหลังนี่ เออ เมฆไหลกลบไหลเกินนะครับ
เอก
รอ
รอพี่น้องรอไฟออกมาก่อนเนาะ
โดนโผล่มาแล้ว
พูนเห็นบ่พุ่นออกมาแล้วจ้าควันปิดบังบ้านในช่องน้ำเงินนะครับพี่น้อง
ว่าดูดู เออตัวบอกไง
โอ้ผลพี่น้องมาแล้วมาแล้วช่องว่างๆเนาะ ช่องว่างมาแล้ว
ป้าพี่เขาว่าตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่
อยู่ในช่องน้ำเงินนะครับสิมีกี่ฟ้านะครับลายบางๆนะครับไหล วนไปนะครับ อีกบ่โดนบ่นานนะครับสิมากระทบหัวฝ่าขาวโซโม่นะพี่น้อง หางสีวนลงอยู่ด้านด้านขวานะครับ เบิ่งน้ำกันลุ้นน้ำกันร้อยยี่สิบผ่าน แต่เปล่าเลยระบบ
ร้อยยี่สิบพี่น้องเนาะ
เอาสีไว้
ร้อยยี่สิบผ่าน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่อีกบ่โดนบ่นานนะครับสิกระทบออกมาหาหัวฝ่าขาว นะครับเลี้ยงขึ้นไปเลยพี่น้องเบิ่งน้ำกันลุ้นน้ำกัน
แต่พี่น้องเด้อแต่เบิ่งป่าเขา ตรงต่างๆนะเหลี่ยมแม่เป็นแม่
เป็นรองเยอะเข้าบังนะครับตอนนี้ นะครับเบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกัน นะครับ
ต้องขอฝาก
อีกพอโดนมาด้านกับพวกสิรุดออกมานะครับ
ฝากขาวอยู่พี่น้องอยู่เนาะ
ออกมาแล้ว ร้อยหกสิบผ่าน ยังเหมือนเดิมลักษณะนั้นว่างหางได้นะครับเดี๋ยวอยากเป็นงูสีมีน้ำหนักนะครับ น้ำหัวฝ่าขาวแก่นะครับที่ลงมากระทบ นะครับตรงจุดฝ่าเท่าๆนะที่ลอยมานะครับอยู่ตรงกลาง
เครื่องบินก็แล่นผ่านพอดี
นะครับแปดสิบยี่สิบนี่หนักเลย
ไม่ไหวครับไม่ไหว
ลุ้นน้ำกันลุ้นน้ำกันอีกประเด็นมานั้นนะครับติดเขาในช่องนะครับขาวๆนะครับกลมๆไหลกระทบลงมาดี ฝั่งน้ำเงินนะครับกลมๆ เบิ่งน้ำกันลุ้นน้ำกัน
กรรมการเสีย
เลยพี่น้องคุยกันไป
ตามลงมาแล้วพี่น้องตามแล้วตามแล้ว
เบิ่งน้ำกันก่อน นะครับ ไม่ไหวหนักเลยหนักเลย นะครับอีกบนบนานกระทบ ต่ำลงมาตึ้ง
สลับตัว
สองร้อยสิบเจ็ดคะแนน
ไม่เอาไปน้อง สองร้อยสิบเจ็ดคะแนน มหาเทพเนาะบังที่สอง สองร้อยสิบเจ็ดคะแนน